เมื่อหัวหน้าสำโรงนั้นได้พ่ายแพ้และก็เสียชีวิตไปหนองแวงกับบ้านน้อยพัฒนาและก็แจนแวร์จะรับมือยังไงในการต่อสู้กับหมู่บ้านคูขาดหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องสายเส้นและเส้นสายที่แผ่วพราวความโหดของเขากับคนของเขาที่เก่งเกินหน้าเกินตาพวกเขาจะสู้กันอย่างไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หนองแวง Battle ซีซั่นสองอ่ามาถึงตอนนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ใกล้จะจบแล้วนะในซีซั่นสองเนี่ยมันน่าจะเหลือประมาณ สองถึงสาม ตอนนะนะถ้าใครได้ดูตอนนี้อยู่ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่ปูเนื้อเรื่องแล้วก็ไปสู่เนื้อเรื่องใกล้จะจบแล้วนะครับผมหลายคนนั้นอยากจะเห็นหน้าผมนะในตอนเล่าเรื่องผมต้องบอกเลยว่ามันมีปัญหาเยอะมากๆในการเล่าเรื่องเลยจะเปิดหน้าหนึ่งเลยสถานที่และสองเลยเอ่อการการจัดมุมการจัดอะไรมันมันถ่ายยากคุณอยากรู้ไหมว่าผมอัดเสียงไงการอัดเสียงของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เปิดไมค์อย่างเดียวแล้วก็พูดอย่างเดียวนะผมเนี่ยต้องเดินไปมานะแล้วผมไม่ได้อยู่ในห้องด้วยผมอยู่ที่ไหนคุณอยากรู้ป่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เป็นไง <laughs> นี่แหละผมอ่านอย่างเงี้ยผมอ่านอย่างเงี้ยมาสิบ part ขึ้นแล้วอ่ะเนี่ยอัดเงี้ยผมก็เดินอย่างเงี้ยเดินแล้วผมก็คุยคุยแล้วก็พูดพูดพูดตะโกนอยู่หน้าบ้านคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละนะผมไม่ได้มีงบเยอะไม่ได้มีห้องดีๆนะผมก็นี่แหละทำอย่างเงี้ยแหละโอเคมันเริ่มลุยมาเริ่มเล่ากันดีกว่าป่ะ let's go และใน part part นี้ผมจะมาทำการเปิดเผยชื่อแก๊งอีกหนึ่งแก๊งที่ขึ้นชื่อเรื่องยุทธศาสตร์การต่อสู้ที่วางแผนมาอย่างดีแก๊งต่อไปนี้ที่ผมจะเปิดเผยมีชื่อแก๊งว่าหทัยแก๊งหทัยเป็นเป็นแก๊งที่เก่งในการออกรบเป็นแก๊งที่เก่งในการวางแผนมากๆพวกเขาจะวางแผนทุกครั้งในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจู่โจมโดยสายฟ้าแลบหรือว่าจะแบบตั้งตัวการตั้งตัวของเขานั้นดีมากๆและก็การจู่โจมของเขานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดแต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็โดน สามสี่ หมู่บ้านกระทืบอยู่ดีนะนะอืมก็หนองแวงมันพระเอกอะมีวันวันหนึ่งครับเป็นวันที่ผมเนี่ยได้เดินทางไปร้านค้ามันไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่เดินไปร้านไปซื้ออะไรกินผมไปกับจูเนียร์จูเนียร์ก็กำลังซื้อโค้กกำลังจะกินนะครับผมก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะทำการซื้อไอติมนะผมอยากกินไอติมผมก็เอาวางปุ๊บแล้วผมจะจ่ายเงินแต่มันมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งครับมันเป็นไอ้หนุ่มที่ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์ประมาณ สองสาม ขวดมันเนี่ยกำลังจะจ่ายเงินแต่เจ้าของร้านเนี่ยหรือว่าคนเด็กที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยบอกว่าเออเงินไม่พอครับพี่เออต้องจ่ายเพิ่มอีกยี่สิบกว่าบาทด้วยความที่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้รวยไม่ได้จนอะไรตอนนั้นผมเห็นว่ามีคนขาดเงินผมก็เลยยื่นเงินไปให้มันแล้วผมบอกว่าเฮ้ยนายไอ้หนุ่มคนนั้นก็ได้พูดมาว่าฮะ ผมบอกว่าเออนายขาดตังค์ไม่ใช่เหรออ่ะเราให้นะเอาไปซื้อให้มันจะได้ครบๆนายจะได้เอาไปไอ้หนุ่มคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ขอบคุณมากเลยครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะตอบแทนคุณเลยผมก็ได้แต่บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกันมันก็ขอบคุณผมแล้วมันก็ออกไปจากร้านหลังจากนั้นผมก็จ่ายเงินตามปกติผมผมก็ออกมากับไอ้จูเนียร์ผมกำลังจะขับมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับหมู่บ้านแต่จูเนียร์เนี่ยมองไปที่ไอ้หนุ่มคนที่ซื้อเบียร์แล้วจูเนียร์พูดว่าพี่พี่รู้ไหมว่านั่นใครผมก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้เป็นใครเหรอจูเนียร์ได้พูดขึ้นมาว่านั่นมันหัวหน้าของหทัยผมที่ได้ยินคำนั้นจากจูเนียร์ผมบอกว่าใช่เหรอทำไมเขาถึงมาซื้อของแถวๆบ้านเราพี่ไม่รู้เหรอ ว่าหทัยเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านพี่นะแก๊งหทัยอ่ะผมก็ได้แต่พูดขึ้นมาว่าก็ไม่รู้อ่ะเห็นมันขาดเงินก็เลยช่วยมันแล้วจากนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเพื่อที่จะไปนั่งพักผ่อนและก็มีอยู่วันวันหนึ่งเป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะไปปราบแก๊งทั้งสองแก๊งแต่ว่าวันนี้เราจะเอาแค่แก๊งเดียวก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำชื่อเสียงแล้วก็ทำให้แบบว่าครูขาดเนี่ยขาดกำลังไปด้วยในบางส่วนนะครับใครจะไปรู้นะครับว่าแก๊งหัดไทยเนี่ยอาจจะมีสายของครูขาดอยู่ก็ได้หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการรวบรวมทีมเนี่ยหมู่บ้านน้อยพัฒนาหมู่บ้านแจนแวนและก็หมู่บ้านหนองแวงสามหมู่บ้านนี้เนี่ยมารวมตัวกันที่หมู่บ้านหนองแวงในที่ที่เดียวเรารวมตัวกันเราคุยกันไปได้สักพักจนกระทั่งผมนั้นพูดขึ้นมาว่าผมต้องการที่จะโค่นล้มแก๊งหัดไทย ทุกคนนั้นทำหน้าสีหน้านั้นเหวอกันหมดแจนพูดขึ้นมาทันทีว่าแจ็คมึงแน่ใจเหรอมึงจะโค่นล้มแก๊งหัดไทยผมได้พูดขึ้นไปว่าแน่ใจสิ เพราะกูต้องการที่จะโค่นล้มจูเนียร์ได้พูดขึ้นมาว่าพี่ก็รู้นะว่าแก๊งหัดไทยอ่ะเขาเก่งเรื่องการวางแผนออกรบผมก็ได้แต่บอกไปว่าผมไม่ได้สนใจการวางแผนอะไรทั้งนั้นมันจะยังไงก็ช่างมันแต่สุดท้ายแล้วก็โดนกระทืบนะครับยำตีนอยู่ดีจูเนียร์ก็เงียบไม่ได้สนใจอะไรแจนก็ได้แต่เตือนผมว่ามึงแน่ใจมึงจะเอาจริงเหรอจนกระทั่งผมบอกไอ้แจนว่าแจนมึงหุบปากแล้วมึงก็ทำตามกูซะเพราะว่ามึงแพ้กูมึงต้องเป็นพวกกูมึงต้องทำตามคำสั่งกูทุกอย่างไอ้แจนก็ทำหน้าไม่พอใจใส่ผมแล้วจากนั้นเราก็ได้ทำการส่งสารไปที่หัตถไทยสารนั้นได้ถูกปล่อยไปไปถึงหัวหน้าหัตถไทยหัวหน้าหัตถไทยนั้นยอมรับในเงื่อนไขพร้อมที่จะต่อสู้แน่นอนครับการที่เราส่งสารไปแบบนี้มันทำให้หัตถไทยนั้นสามารถตั้งตัวได้เขาสามารถวางแผนที่จะต่อสู้กับเราได้เราได้บอกหัตถไทยไปว่าภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงในข้างหน้าหลังจากที่สารนี้ได้ถูกเปิดเราจะได้ทำการยกพวกไปหาหัตถไทยในเร็วๆนี้แต่เราไม่ได้บอกเวลาตรงตัวเพราะว่าเราไม่อยากให้หัตถไทยนั้นตั้งมือตั้งรับอะไรให้มันพร้อมไปมากกว่านี้ไม่งั้นเราอาจจะเสียเปรียบจริงๆก็ได้เวลาผ่านไปได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแก๊งหนองแวงและแก๊งบ้านน้อยพัฒนาแก๊งแจนแวนได้รวมตัวกันไปที่แก๊งหัดไทยนั้นอยู่เราไปถึงกันสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งแรกนั่นคือแก๊งหัดไทยนั้นเปิดประตูต้อนรับเราเข้ามาแต่ในการต้อนรับครั้งนี้นั้นมันเต็มไปด้วยมีดเต็มไปด้วยไม้พร้อมที่จะเล่นเราได้ตลอดเวลาผมนั้นได้ลงมาจากมอเตอร์ไซค์ไอไอไทยได้ทำการลงมาแล้วก็มาเจอผมสิ่งแรกที่ผมได้เจอกับมันนั้นก็คือใช่แล้วครับมันคือคนที่ผมนั้นเคยช่วยมันจ่ายเงินยี่สิบบาทไอไทยพูดขึ้นมาว่า น่าเสียดายนะที่กูจะต้องสู้กับมึงมึงก็เป็นคนดีนะแต่กูไม่คิดเลยว่าการเดินทางสุดท้ายแล้วมันจะต้องมาเจอกันกับมึงเนี่ยมึงกับกูคงจะต้องตีกันจริงๆก่อนที่จะตีกันเนี่ยกูขอคืนเงินมึงก่อนได้ไหมยี่สิบบาทมันจะได้เลิกค้างคากันสักทีโลกมันกลมจริงๆที่ได้มาเจอกันผมบอกไอ้ไทยว่าไม่ต้องคืนเงินกูยี่สิบบาทแต่ว่ามึงจะต้องมาซัดกับกู แล้วกูขอพูดอะไรสักอย่างได้ไหมปกติกูไม่รับแก๊งเข้าหมู่บ้านนะแต่กูจะให้กรณีพิเศษถ้ามึงชนะกูกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกูจะยอมแพ้ด้วยแล้วแล้วมึงก็จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าแจนแวนแต่ถ้ากูชนะมึงจะต้องมาเป็นคนในแก๊งกูไทยได้พูดขึ้นมาว่าแน่นอน กูได้สิ กูเริ่มถูกใจในตัวมึงแล้วว่ะการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้เดี่ยวๆเท่านั้นจะไม่มีการหมาหมู่อะไรเท่านั้นเพราะเราจะต่อสู้โดยใช้เพียงแค่หัวหน้าในการต่อสู้ใครก็ได้ที่แบบยิ่งใหญ่อะมาต่อสู้กันเราสองคนนั้นได้จ้องหน้ากันไปได้สักพักหลังจากนั้นเวลาผ่านไปได้สักครู่หนึ่ง สายลมนั้นรุนแรง ท้องฟ้าที่มืดขรึมเหมือนฝนกำลังจะตกลงมาหลังจากนั้นเราทั้งสองคนนั้นก็วิ่งเข้าไปหากัน เราทั้งสองคนนั้นซัดกันไปเรื่อยๆซัดกันอย่างเมามันเราต่อสู้กันแบบบ้าเลือดมากๆทั้งสองฝ่ายผมกับไอ้ไทยนั้นแลกหมัดกันอย่างเมามันเราแลกกันจนกระทั่งเรานั้นเลือดกระอักกันออกมาผมกับไทยนั้นเราไม่ใช้แม้แต่อาวุธในการต่อสู้เราใช้กำปั้นล้วนๆกำปั้นแห่งลูกผู้ชายเราตีกันไปได้สักพักตีจนกระทั่งไทยนั้นรู้สึกว่าเขานั้นเริ่มจะเสียเปรียบมากขึ้นแล้วด้วยความที่ว่าเขานั้นตัวเล็กและก็ตัวของเขาที่ผอมเพรียวเกินไปเขาเลยทำการใช้หมัดหนักๆของเขาต่อยไปที่ท้องของผมจนผมนั้นสำลักน้ำพุ่งออกมา ผมนั้นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันผมได้ทำการใช้หมัดลุกไม้ตายของผมแต่ไม่ใช่อัปเปอร์คัตนะครับผมไม่ใช้แล้วมันมันมันเบื่อมันเชยเกินไปนะครับ ผมใช้หมัดของผมนั้นรัวไปที่หน้าอกของไอ้ไทยจนไอ้ไทยนั้นเริ่มจุกขึ้นมา หลังจากนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้มันทำให้ไทยนั้นหัวร้อนมากๆผมนั้นได้ต่อยไปที่อกของมันไปโดนสร้อยคอของไอ้ไทยสร้อยคออันนั้นเป็นสร้อยคอของคนที่ไทยนับถือไทยนั้นของข้างขึ้นมาเขานั้นไม่สนใจฟังอะไรเขานั้นอยู่ดีๆก็หยิบสนับมือของเขาขึ้นมาเป็นสนับมือสีดำผมที่เห็นอย่างนั้นรู้แล้วว่าไทยนั้นกำลังเล่นตุกติกผมผมได้ทำการหยิบสนับมือของผมขึ้นมาเหมือนกันสนับมือสีทองผมกับไทยนั้นเราแลกหมัดกันแต่ว่าหมัดของเรานั้นก็กระทบกันตลอดเวลาเราตีจนกระทั่งสนับมือของเรานั้นเริ่มที่จะบินเราตีกันจนกระทั่งสะเก็ดไฟของเรานั้นมันพุ่งโพดขึ้นมาเราต่อยกันไม่ได้สักพักจนกระทั่งผมนั้นรู้สึกว่าถ้าเรายังต่อยกันแบบนี้มันคงไม่มีอะไรดีขึ้นแน่ผมเลยต้องใช้ท่าที่มันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดแต่เราเป็นท่าที่ต้องวัดกันถึงความรุนแรงผมนั้นเหวี่ยงหมัดไปที่หน้าของไอ้ไทยไอ้ไทยก็เหวี่ยงหมัดมาที่หน้าของผมเหมือนกันการต่อยในครั้งนี้เป็นการต่อยเพื่อวัดความรุนแรงถ้าใครเจ็บหนักกว่ากันคนนั้นก็ล้มลงไปถ้าใครเบากว่าคนนั้นก็แค่บาดเจ็บผมนั้นต่อยไปที่หน้าไอ้ไทยจนไอ้ไทยนั้นฟันหลุดออกมาไอ้ไทยต่อยหน้าผมจนหน้าผมนั้นมีแผลออกมา เราต่อยกันไม่ได้สักพักจนไทยนั้นเริ่มไม่ไหว และสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นก็ได้เกิดขึ้น อยู่ดีๆมือขวาของไอ้ไทยก็วิ่งเข้ามาแล้วถีบไอ้ไทยล้มและก็ซ้ำไอ้ไทยไอ้ไทยได้พูดขึ้นมาว่ามึงทำบ้าอะไรของมึงวะมือขวาของไอ้ไทยได้พูดขึ้นมาว่าโทษทีครับบอสเออครูขาดจ้างผมมานะคือถ้าจะต่อสู้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะเสียประโยชน์กันมากนะครับคนของแก๊งไทยเป็นสายให้กับครูขาดครึ่งหนึ่ง ผมที่เห็นไอ้ไทยนั้นโดนมือขวาของมันต่อยผมวิ่งเข้าไปแล้วต่อยมือขวาของไอ้ไทยแล้วบอกว่ามึงเสือกอะไรวะนี่เป็นการต่อสู้ของหัวหน้ามึงกับกูเท่านั้นมึงอย่ามาเสือกได้ไหมลูกน้องมันก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าก็ผมบอกไปแล้วนี่ไงว่าผมอ่ะเสียประโยชน์นี่ครับผมจำเป็นต้องล้มไทยอ่ะนะถ้าไทยล้มลงไปจากบัลลังก์นี้เมื่อไหร่ผมเนี่ยแหละจะเป็นคนขึ้นขึ้นมาแทนและผมเนี่ยแหละจะเป็นกำลังของคนในคูขาดเราได้ผลประโยชน์เยอะทั้งการเงินทั้งการคุ้มครองและก็คนของเราที่อยู่สุขสบายอ่ะนะ ผมที่ได้ยินแบบนั้นและผมนั้นค่อนข้างที่จะแค้นกับหมู่บ้านคูขาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วผมบอกกับทุกคนในหมู่บ้านหนองแวงหมู่บ้านแจนแวนและหมู่บ้านน้อยพัฒนาในการช่วยลุมกระทืบคนของแก๊งหทัยที่เป็นสายให้กับคูขาดแล้วก็ทืบพวกมันอย่างเมามันผมต่อยกับมือขวาของมันด้วยความที่ว่ามือขวาของมันนั้นค่อนข้างที่จะไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับเก่งแต่ความเหลี่ยมผมนั้นตีกับมันตีจนกระทั่งผมซ้อมมันซ้อมมันจนกระทั่งพวกมันนั้นเริ่มที่จะไม่ไหวผมซ้อมมันจนกระทั่งมันนั้นแทบจะลงไปกราบพื้นแล้วก็กราบตีนผมแล้วบอกว่าให้ผมหยุดแต่ผมนั้นไม่หยุดนะครับไทยนั้นได้ลุกขึ้นมาแล้วมาห้ามผมแล้วบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันไปผมนั้นบอกว่ามึงจะเก็บมันไว้เหรอไอคนที่ทรยศมึงเนี่ยนะมึงจะเก็บไว้จริงๆเหรอสิ่งที่ผมพูดไปนั้นทำให้ไทยนั้นฉุกคิดขึ้นมาไทยนั้นก็ค่อยปล่อยมือผมหลังจากที่ไทยปล่อยมือผมผมได้ทำการตะบันหน้าไอ้หนุ่มคนนั้นจนกระทั่งหน้าของมันนั้นเริ่มเละขึ้นมาผมเอาฟันมันออกมามากกว่าสองซี่เพื่อที่จะให้มันนั้นเข็ดหลาบหลังจากที่ผมต่อยไปได้สักพักผมมองไปที่หมู่บ้านเจนแวนผมเห็นหมู่บ้านเจนแวนนั้นไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งอยู่เฉยๆไอ้แจนนั้นนั่งอยู่ที่เก้าอี้นั่งเอาตีนไขว้แล้วก็ดูพวกผมต่อสู้กันอย่างสนุกสนาน ผมนั้นเริ่มตังหงิดใจขึ้นมาแล้วว่าทำไมแจนถึงไม่ต่อสู้ด้วยกับผมหลังจากที่ผมอัดไอ้หนุ่มคนนั้นเสร็จผมเดินเข้าไปถามไอ้แจนว่าทำไมมึงไม่ช่วยกูวะแจนบอกว่าเฮ้ยกูถามหน่อยดิ เรื่องอะไรทำไมกูต้องไปต่อสู้กับพวกไอ้กระจอกพวกนี้ด้วยคือมึงเข้าใจไหมว่าคนของกูมันมีเยอะก็จริงนะแต่กูไม่ควรที่จะให้คนของกูเสียแรงไปกับการต่อสู้กับไอ้พวกพวกนี้มากกว่ามึงก็จัดการเองได้เนี่ยมึงก็จัดการไปสิมึงเก่งมึงก็จัดการไปกูขอบายว่ะแจ็คกูไม่ต้องการหลังจากที่เรื่องนั้นได้สงบลงคนครึ่งหนึ่งของแก๊งหทัยนั้นที่เป็นสายให้กับครูขาด ยอมแพ้และก็ขอออกจากแก๊งหทัยเพื่อที่จะไปอยู่กับครูขาดด้วยความที่ว่าไทยนั้นเสียคนไปครึ่งหนึ่งของเขาเขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาผมนั้นไปหาไอ้ไทยแล้วบอกว่า มึงจะต่อกับกูเปล่า มึงกับกูยังไม่จบนะไทยได้พูดขึ้นมาว่า ไม่มันจบแล้วมันจบไปตั้งนานแล้วผมพูดขึ้นมาว่าเพราะอะไรมึงฟังกูนะกูโดนหักหลังขนาดนี้มึงคิดว่า กูจะเอาคนของกูไปเสี่ยงกับพวกมึงอีกทำไมวะ พวกมึงมีทั้งเยอะกว่ากูไหนจะคนที่เก่งโดยเฉพาะมึงอะแจ็คมึงเป็นคนที่เก่งมากๆน่ากูยอมแพ้มึงชนะว่ะหนองแวงนี่มัน the best จริงๆด้วยสมคำล่ำลือจริงๆกูขอเป็นคนในแก๊งมึงได้ป่าวะผมนั้นยิ้มออกมาอย่างชื่นหน้าชื่นตาชื่นใจ ผมบอกไทยว่าได้ดิถ้ามึงจะเป็นคนของแก๊งกูอะ กูก็ยินดีต้อนรับ ผมกับไอ้ไทยนั้นเราเราจับมือกันไทยนั้นรู้สึกเครียดแค้นกับหมู่บ้านคูขาดเหมือนกันมากๆที่ซื้อคนของเขาไปและเขาต้องเสียคนที่รักของเขาไปและในที่สุดเราก็ได้แก๊งของหทัยมาเป็นพวกที่จะคอยสนับสนุนเราในอนาคตของแก๊งหนองแวงไทยได้ทำการยื่นเงินให้ผมยี่สิบบาทแล้วบอกว่า ทีนี้มึงกับกูก็หายกันแล้วนะผมจับมือไทยแล้วผลักไปที่ตัวมันแล้วบอกว่าไม่ต้องคืนกูหรอกถือว่ากูเลี้ยงครอบครัวคนใหม่เข้ามาว่ะไทยนั้นยิ้มผมกับไทยนั้นกอดกันแล้วกอดกันเหมือนพี่น้องมากๆหลังจากนั้นไทยได้พูดขึ้นมาว่าจะแก้แค้นครูขาดตอนไหน ผมบอกไทยว่าเรายังไม่ถึงเวลาเราจำเป็นที่จะต้องโค่นล้มอีกแก๊งหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้สายของคูขาดนั้นน้อยลงไปเรื่อยๆทำให้มันนั้นจนตรอกจนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไม่มีอะไรจะกิน จนกว่าเรานั้นจะพร้อมเมื่อถึงตอนนั้นเราเนี่ยแหละจะเป็นคนกระทืบแก๊งคูขาดให้มันยับไปเลยกันทีเดียว